เป็นที่พัก
ลูก ของ ตาบุญของผู้ใหญ่บุญนะครับ
อ๋ออันนี้คือโยมมา
ผมลูกชายเขาครับ
เป็นลูกชายแล้วมาพัก
ครับผมก็นอนดูที่ดูแล้วเขายกให้ผมตรงนี้ครับ
อ๋อ แล้วอยู่กี่คน
คนเดียวครับโสดครับ
อ้าวโสดเอามานี่คุยหน่อยเอาเจอคนโสดอันนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
น้ำมันท่วมครับที่มันต่ำไง
ฮะ
ที่มันต่ำไม่ได้ถมที่ครับ
แล้วสูบน้ำไปทำไม
สูบให้มันยุบไปแล้วฝนตกมาได้ไม่ท่วมข้างในนู้นครับสูบระบายน้ำไว้รับน้ำฝนครับ
แล้วโยมสูบเองเหรอ
ครับ
แล้วอ๋อแล้วทำงานอะไรตอนนี้
ผมทำนาข้างในนู้นครับให้น้องสาวครับ
อ๋อแล้วได้เยอะไหมปีหนึ่ง
น้องสาว ทำไม่เยอะ10 กว่าไร่ครับ
10 กว่าไร่เยอะเลยนะ
ครับ
แล้วพอกินอยู่นะ
พอครับ
ก็ไม่เดือดร้อนนะ
ไม่เดือดร้อนครับ
โอ้ดีดีแล้วอยู่คนเดียว
ครับ
โอ้มีดอกไม้ด้วย
ทุกทีพ่อผมอยู่พ่อผมอายุ90 กว่าพอเขาเสียไปผมก็มาดูแทนเขาครับ
อ๋อแล้วพ่อมาบ้างไหม
ไม่เห็นครับ
<laughs> นึกว่าจะมาเยี่ยมลูกบ้าง กลัวไหม
ไม่กลัวครับเฉยๆครับ
เดี๋ยวเอาข้าวไปให้กินแล้วต้องหุงเองไหมหรือไปซื้อกิน
ผมอยู่กับญาติพี่น้องผมเยอะพี่น้องผมต้อง10 11 คนอะไรเงี้ยกินผมกินฟรีหมดเลยครับ
โอ้โหทำไมใหญ่โตขนาดนี้กินฟรีมาเลยเนี่ย
แต่เสียไปแล้ว2 คน
ไปกินฟรีคือไปบ้านนี้ทีบ้านนี้ที
ก็ ไม่ได้อยู่กับน้องสาวก็กินกับน้องสาวแบบทำนาทำอะไรเขาเงี้ยน้องสาวก็ทำให้กินทุกวันครับ
อ๋อ
บ้านน้องสาวอยู่ข้างในนู้นครับ
แล้ว มีเงิน เยอะไหมมีเงิน
ไม่ได้ทำงานอะไรครับ
ฮะ
ไม่ได้มีงานประจำครับ
อ๋อแต่
เพียงแต่ไม่มีรายจ่ายอะไรครับ
อ๋อ
ค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวเลยฟรีหมดเลยครับ
เพิ่งเจอเนี่ย
<laughs> นี่ผมว่าเขาก็ให้ใช้
กินฟรีไม่มีรายจ่าย
ครับ
ไม่ต้องใช้เงิน
ใช้ครับก็ใช้ทั่วไปกินกาแฟซื้อยาสูบซื้ออะไรเงี้ยครับเติมน้ำมัน
แล้วตอนนี้ มีเท่าไหร่ตอนนี้
<laughs> ตอนนี้ไม่ได้พก
ฮะ
ไม่ได้พกครับ
ไม่ได้พกโอ้โหแสดงว่ามีเก็บไว้เยอะเลย
<laughs> ไม่ได้ทำงานไม่มีงานประจำครับ
อ๋อ
เพียงแต่ทำนาเป็นหน้าๆแล้วรายจ่ายอะไรไม่มีไม่ได้มีครอบครัวครับ
เอา ก็คือสรุปว่าเราอาศัยเขาแล้วกัน
ครับอาศัยญาติอาศัยน้องสาวครับ
อย่างนี้ฟังง่ายดี เอาอย่างนี้เดี๋ยวเอาข้าวมากับข้าวมาชุดหนึ่งเอาข้าวมาสัก เอาไป4 ลูกเดี๋ยวไปแบ่งให้คนที่เคยเลี้ยงดูเรานะ
ครับผม
เดี๋ยวเอาเงินให้สัก2,000นะเอาไว้เก็บไว้ใช้
ครับผมไม่มีงานประจำไม่มีอะไรเลยครับ
อ๋อเอาเป็นใบร้อยบ้างนะ
เพียงแต่รายจ่ายไม่มีเงี้ยนี่รับไฟเขาให้ใช้ฟรีบ้านหลานครับ
คือสรุปก็คือไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแค่เราช่วยเหลือเขาบ้างเพื่อเราจะได้กินอยู่กับเขา
ครับผม ครับผม ครับ
อ๋อ
ทำงานให้เขาแบบไม่ต้องมีเงินเดือนไม่ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฟังชีวิตมันกับมันใกล้สำเร็จแล้วนั้นเนี่ย
เออผมก็ยังคุยกับเพื่อนอยู่เกิดมาไม่มีค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรสักอย่างเลย อยู่บ้านนี้ก็อยู่กับน้องสาวแล้วก็อยู่บ้านผู้ใหญ่นู้นไปอยู่กับเด็กน้อยไงตอนเล็กๆผมชอบเด็กไง
สรุปแล้วมีทุกข์ไหมชีวิตอย่างนี้
ไม่รู้ครับผมว่าผมสบายนะผมจะมีสุขเลย
เนี่ยว่าใกล้สำเร็จแล้วไง
ครับ
ใกล้แล้วใกล้สำเร็จคนรวยยังทุกข์เลยไอ้นี่เบิร์ดเบิร์ดมาก
ผมว่าสบายสบายนะบางทีได้เงินมาในตอนหนุ่มๆเอาไปในทางเสียมากกว่า
อ๋อ
มันคล้ายๆมันไม่มีอะไรแล้วคนเดียวบางทีมันก็ห้ามตัวห้ามใจอะไรยากอะแต่ก็พยายามไง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
49ครับ
49แล้วคิดว่าจะอยู่สักร้อยไหมหรือยังไงหรือ
ก็ไม่รู้ผมไม่มีโรคประจำตัวปกติดีอ่ะผมทำนาทำอะไรเขาใช้รถปั่นกันผมก็ยังไถเองอะไรเองได้หมด
ต่อมาดูแล้วว่าความทุกข์ที่ทำร้ายโยมไม่ได้ใช่แล้วดู
ผมก็เฉยๆครับผม
นะ คือเราไม่เก็บอะไรมา
ก็
แบกไหม หรือ
ผมเฉยๆผมไม่ทุกข์ไหมผมว่าจังดีกับผมไปนึกถึงคนที่เขาเช่าห้องเช่าอะไรที่เขาต้องดิ้นรนต้องรับผิดชอบต้องตื่นดึกตีสี่ตีห้าอะไรอย่างงี้ขนาดปลูกผักผมยังโดนด่าเลยมันไม่ปลูกชะอมปลูกอะไรที่ขายได้ผมก็ปลูกดอกไม้ปลูกอะไรอย่างเงี้ยผมไม่จำเป็นผมต้องปลูกอะไรอย่างงี้ไง
อืม
แล้วผมไม่ต้องขายแล้วผมไม่มีคู่ใครจะช่วยผมเลยใช่ไหมผมปลูกดอกไม้ดอกอะไรผมก็ไว้ดูของผมอย่างเงี้ย แต่เพียงแต่ช่วยน้องทำนาช่วยญาติทำนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาศัยฟรีไปแบบไม่ต้องเอาเงินกันครับแล้วก็ให้ส่วนแบ่งบ้างนิดหน่อยครับผม
นี่ นี่ยังพอมีคุณค่าคือเราได้ทำงานช่วยเหลือญาติพี่น้อง
ครับ เขาพยายามครับผม
ก็ยังดี ยังช่วย ฟังง่ายดีเนาะก็กินฟรีก็คือไปกินบ้านญาติคนนั้นที่เราไปช่วยงานเขา
ครับ ครับแล้วแบบไปบ้านไหนก็ไปได้ทุกบ้านแบบเขาไว้ใจอะครับ
โอ้
ผมแค่แบบเสียก็เสียส่วนตัวผมไม่ได้เสียแบบออกหน้าตาหรือไว้ใจเลยไม่ได้เงี้ยผมไปได้ทุกบ้านครับหมายถึงญาติญาตินะ
เพราะเราไม่ได้ไปหวังอะไรจากใครเหมือนกันใช่ไหม
ครับผมบางทีผมทำ
แค่กินข้าวก็กลับ
ครับแต่บางทีไปญาติญาติก็ทำงานก็ตังก็แล้วแต่อะไรอย่างนี้ไงแต่งานประจำไม่มี
อ๋อ นี่บ้านอย่างงี้ไหม มา ถ่ายบ้านดูที่บ้านมาแอบอยู่ด้านข้างนี่เอง
ไม่ผมมาดูอยู่แต่ทุกทีพ่อผมอยู่เพิ่งเสียไปตอนต้นปี
และสายนี้ทำไม
และสายไฟครับผมสายตัดสายไฟไดน้ำครับ
อ๋อชั่วคราวใช่ไหม
ไดชั่วคราวครับผม
อ๋อบ้านมีที่
ครับที่พักนั้นมันลุกมันอะไรครับ
โอ้น่าอยู่นะเนี่ยมีดอกไม้ด้วย อ๋อ น่าอยู่น่าอยู่อ๋อนั่ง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 
เชิญครับผม
เอา เอาอันนี้ ขึ้นเป็นไฟวิ่งอยู่นะมันดูรั่วไม่รั่วนะมานี่ใกล้ๆนะ
ครับผม
โอ้ก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นเราจับนิดหน่อยแล้วก็
มันไม่จับได้ไม่เป็นไรครับ
จะ แขวนไว้ก่อนนั่นแหละสักชั่วคราว นั่นแหละ แล้ว แต่ดูๆก็ ยังมีอะไรเครียดไหมชีวิต
ไม่ผมคิดว่าไม่มีนะครับ
ไม่มีแล้ว ใกล้สำเร็จเต็มทีแล้วดูๆแล้วชีวิตอย่างนี้
ผมก็รู้ผมเฉยๆผมไม่นะผมไปเรื่อยๆของผมเนี่ยครับผม
ไม่ค่อยรู้เย็นรู้ร้อนเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ครับผมแต่แล้วผมชอบคุยเล่นคุยตลกคนแบบคนใหญ่เขาก็ชอบอะ
ไม่มีพิษไม่มีภัยใครนะ
ไม่มีภัยไม่มีภัยต่อใครครับไปได้ทุกบ้านแบบไปทำงานแบบทำนาทำไร่อะไรหมายถึงแถวบ้านแต่ที่อื่นผมก็ไม่ไปแล้วครับหมายถึงไปกับญาติญาติอะไรเงี้ยไม่ใช่รับจ้างทั่วไปเงี้ยรับจ้างกับญาติญาติคนที่ผมรัก
อ๋อ เอาเสื้อผ้ามาบ้างนะเอาเสื้อผ้ามาให้เขาบ้าง
ไม่หมายถึงเสื้อผ้าส่วนมากผมก็ไม่ได้ซื้อมีแต่ของทั้งตัวนั่นแทบจะเป็นของเขาทั้งหมดเลยแบบคนให้อ่ะ
มีแต่ของพระราชทานทั้งนั้นเลย
ครับผมโอ้ผมไม่มีอะไร รถมอเตอร์ไซค์เขาให้รถไถที่ทำนาก็ไม่ใช่ของผมอะไรสักอย่างเลยอะ
<laughs> ฟังแล้วใกล้สำเร็จเต็มทีแล้วเนี่ย
มีแต่ของคนอื่นเสื้อผ้าบางทีมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ซื้อครับ
รู้ไหม ตมาอิจฉาแล้วนั่นเนี่ย
<laughs>
ชีวิตแบบ
ผมไม่รู้มันเป็นไปเองครับ
โอ้โหเนี่ยใครไม่รู้ว่าเนี่ย
เนี่ยรองเท้าก็ไม่ใช่เขาให้กางเกงนี่ก็ไม่ใช่แต่เสื้อนี่ซื้อ
สุดยอดแห่งเคล็ดลับ โอ้โหโห โอ้
ส่วนมากจะเป็นของฟรีมอเตอร์ไซค์รถไถนาเลยเป็นของเขาหมดแต่เขาให้อ่ะ
เนี่ยเคล็ดลับชีวิต อยู่แบบ อะไรก็เขาให้หมด
สบายสบายก็บอกค่าน้ำค่าไฟก็ไม่มีเพียงแต่เขา ต้องสารเราหรือเราไม่มีครอบครัวหรือแต่มันก็รบกวนแค่นิดหน่อยๆผมไม่ได้ใช้จนเออก็เลยนี่มันก็ไม่มีอะไรแค่เปิดไฟเฉยๆ เขาก็ให้ใช้ฟรีไปครับ แล้วทำนาก็ทำให้น้องสาวใครเอาข้าวบรรใหญ่ไปก็มันก็ให้ส่วนแบ่งบ้างแต่นาไม่เยอะครับนิดๆหน่อยๆแล้วมันทำได้ปีละครั้งเองกว่าจะได้ทำก็นานแล้วงานนอกผมไม่มีเลยแล้วผมไม่ทำด้วยเพราะผมไม่ได้รับผิดชอบอะไร
อืม นี่ใกล้สำเร็จแล้วใกล้สำเร็จ
<laughs>
<laughs> โอ้ชีวิตนี้อีกสไตล์หนึ่งนี่เบิร์ดเบิร์ดจริง
ผมก็การทำผมเองไม่รู้จะทำอะไรไม้ของเก่าไงเขาให้เผาทิ้งผมก็ไม่เผาผมก็ปลูกดอกไม้อะไรเล่นไปเรื่อย
ๆได้คิดยังไงเอาดอกไม้มาเสียบ
ๆผมชอบเนี่ยที่นาผมก็ปักไว้ผมนั่งดูเล่นเฉยๆว่ามันสวยงามมันสบายตามันสดชื่นเวลามา
โอ้โห มีสุนทรี
เนี่ยที่ทำเนี่ยเพราะทำให้ผมอยากมาก็ถ้าอันไหนรกหมดผมก็ไม่อยากมาดูที่ตอนแรกผมยังไม่อยากมาเลยด้วยอยู่บ้านญาติก็ฟรีทุกอย่างช่วยก็ดูบ้านหุงข้าวล้างจานอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ อาตมาฟังแล้วว่าใครอย่ามาคาดหวังอะไรในตัวผมใช่ไหม
คล้ายๆบางทีผมคิดอะไรบางทีสวนทางกับคนอื่นหมดเลย
เพราะผมเองก็ยังไม่คาดหวังตัวเอง <laughs> สนุกดีบอกใครอย่ามาคาดหวังอะไรกับผมนะเพราะผมเองก็ไม่ได้คาดหวังใช่ไหม
ผมก็ไม่หวังอะไรเลยครับผม
อืมนี่แหละใครคาดหวังกับผมก็อาจจะผิดหวังก็ได้ผมเลยไม่มีอะไรต้องหวังเลยไม่มีผิดหวัง แต่ถามจริงชีวิตนี้มีอะไรเข้ามาผิดหวังบ้าง เออ
ไม่รู้ผมก็คิดว่าไม่เสียใจไม่คิดว่ามีอะไรน่าผิดหวังน่าทุกข์น่าเสียใจแบบนอนทุกข์หลายๆวันผมว่าผมไม่มีนะผมไปทุกข์เรื่องนั้นเสียตั้งแต่ไปกินเหล้าเล่นไพ่เมายาอะไรสมัยหนุ่มๆผมไปทุกข์เรื่องนั้นแต่ผมก็คิดว่ามันเป็นทุกข์สุขอะไรเงี้ยความสุขมันเลยมันตามความทุกข์ตามมา
อืม อืมเพราะเดินผิดทาง
ไม่ผิดแล้วมันคล้ายๆมัน ไม่รู้จะไปไหนคนโสดมันบังคับยากบางทีก็อยากไปปลดปล่อยไปผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับผม
ก็เรียก
ไปหาความ
เฉยๆไปบ้างอย่างนี้ใช่ไหม
หาครับแต่ก็พยายามให้มันอยู่ในกรอบในอะไรแล้วเวลาเรากลับมาญาติพี่น้องเราไม่ได้เสียทำงานทำอะไรก็ปกติเวลาว่างเวลาแล้วก็ต้องคล้ายๆมันต้องไปอ่ะผม
แล้วต่อไปอยู่ไปอยู่ไปพอนานไปเกิดสมมติพอเราแก่ตัวลงไม่มีแรงจะทำไง
ก็ไม่รู้แต่ในใจผมคิดว่าญาติพี่น้องลูกหลานผมเยอะผมก็ทำ คล้ายๆไปทำดีกับเขาไว้ผมก็ลูกหลานนี่เยอะมากเลยครับหมายถึงหลานอะไรเพราะพี่น้องผมก็ต้อง11 คนใกล้แถวนี้คล้ายๆ ลูกหลานเยอะอะ
ดีละดีละ
ผมก็ไม่รู้ผมคิดว่าผมได้อะต้อง
แต่ดูแล้วก็น่าจะมีความสุขเนาะ
ผมก็เคยพูดนะคนที่ไม่มีญาติพี่น้องเยอะ ต้องมีครอบครัวต้องมีเผื่อเลี้ยงดูตอนแก่ทีนี้เราญาติเยอะเราก็สบายใจมาระดับหนึ่งอ่ะแล้วเราก็ไม่ใช่คนเลวร้ายเราก็ช่วยเหลือมิตรภาพคนทั่วไป
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหมครับ
<laughs> ผมเฉยๆครับ
แม้แต่อนาคตใช่ไหม
ไม่ครับผมไปเรื่อยๆผมพอแค่ให้ผมพอพูดง่ายๆมีตังค์แล้วผมก็ไม่ซื้อโทรศัพท์ผมยังไม่เอาเลยพอผมเสียโทรศัพท์ผมก็ไม่เอาคล้ายๆเป็นสื่อเป็นอะไรไปในทางที่ไม่ดีถ้าหนังว่างอย่างผมอ่ะโทรศัพท์ผมก็เอาหลานซื้อมาให้ผมก็ไม่เอาผมพูดตรงๆเลยครับ ของพ่อผมเสียเขาก็โทรศัพท์ผมก็ไม่เอาหลานซื้อมาให้ก็ไม่เอาพี่สาวยกให้ก็ไม่เอาเพราะเขามีกันหมด
อ่า ต้อง เอาเงินให้เลย2,000นะ รับเงินไป
ครับ
แล้วมีใบร้อยใช่ไหม
มีครับ
ใบร้อยเอาไปเก็บไว้ใช้นะเผื่อจะซื้ออะไรกินนะ
ครับ ครับผม ครับผม
ดีแล้ว เป็นอีกสไตล์หนึ่ง
ครับ
แล้วได้สวดมนต์ไหว้พระมีพุทโธบ้างไหมหรือว่าไม่มีเลย
ผมไม่ค่อยนั้นแต่ผมแค่เพียงแค่กราบหมอนเวลานอนเฉยๆแต่ผมสวดไม่เป็นไงเพราะไม่ค่อยได้ ผมไม่ค่อยรู้อ่ะผมไม่มีคนนำคนอะไรเงี้ย
เอาอย่างนี้ไหม ตั้งนะโมได้ไหม
ได้ครับนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ฮะ ลอง เคยรับศีลห้าไหม
ไม่เคยรับแต่ผมรักษาครับผมพยายามทำให้ดีสุด ไม่แต่ผมไม่ทำเต็มร้อยทำเท่าที่ทำได้อะ ศีลห้าผ
เบิร์ดจริงๆ
มเคยคิดกับตัวเองด้วยถ้าทีนี้ศีลห้าผมไปบ้านใครก็ได้
เอาอย่างนี้กัน
แต่ผมไม่ตั้งใจไปเต็มร้อยนะเผื่อพลาดทำได้เท่าที่ทำได้อะ
เอางี้กันว่าไม่ต้องมีอะไรมากวันนี้จะให้ของดีแค่สองคำ
ครับผม
จำได้ไหมสองคำนี้พุทโธ
พุทโธ
จำได้ไหมคำว่าพุทโธ
ครับครับ
จากนี้ไปเนี่ย หัด กำหนดข้างในพุทโธ
พุทโธตั้งนำ
พุทโธไปอยู่ข้างในนั่งตรงไหนแล้วก็พุทโธไปแต่ถ้ากลางคืนนะถ้าอยาก
แต่ก็
ทำสมาธินะให้หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ
เหมือนนั่งสมาธิครับ
ใช่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยทำเงี้ยจนกว่าใจสงบสัก10 นาที15 นาทีแล้วก็แผ่บุญให้กับโยมพ่อที่เสียไปแล้วโยมแม่อยู่ไหม
อ๋อ ก็เสีย
นะแผ่ให้เลยให้พ่อให้แม่เลย
แล้วครับแต่
นะ
ครับผม
จะได้มีบุญให้พ่อแม่ เนี่ยถ้าเรายังรักท่านอยู่นะ
ครับ
แผ่บุญให้ท่านแต่ต้องพุทโธก่อนนะ
ครับ
นั่งสมาธิ ไหนลองจำได้ไหม
พุท
กำหนดเข้าหายใจเข้าพุท
พุท โธ
แต่เวลานั่งก็ไม่ต้องออกุเสียง
พ ท โธในใจ
ให้อยู่ในใจนะแค่นี้แหละ
ครับผม
แล้วทำไปเรื่อยๆนานๆเข้าเดี๋ยวยิ่ง สบายเลยทีนี้นะ
ครับผม
เอาละวันนี้ถือว่ามีบุญด้วยกันนะ
ครับผม
ไปละ
ครับ
พุทโธนะ
ครับผม
ไปละ ชีวิตง่ายดี เห็นไหมนี่ใคร
พี่สาวผมครับ
พี่สาว นี่ญาติเยอะ <laughs> ไปแล้วนะ เปลี่ยนชีวิตง่ายๆอยู่ คน ชะตาแต่ละคนก็มีแต่ทางเดินของแต่ละคนก็จะมีของแต่ละคนนะอยู่ ใครเดินยังไงก็ เลือก